อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษชูเทศกาลงานหอมแดงหนึ่งอำเภอหนึ่งเทศกาลเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ วันนี้ครับที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวังหินนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานเปิดงานเทศกาลหอมแดงอำเภอวังหินครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอำเภอวังหินได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคีเครือข่ายภาคเกษตรกรร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายหอมแดงและผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ทั้งแปดตำบลหนึ่งร้อยยี่สิบหกหมู่บ้านได้เข้าถึงผู้บริโภคโดยตรงซึ่งจะทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่เหมาะสม อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเป็นแหล่งผลิตหอมแดงที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งภายในประเทศและส่งออกต่างประเทศโดยมีพื้นที่เพาะปลูกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ผลผลิตในแต่ละปีประมาณ สี่พัน ตัน ความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของหอมแดงอำเภอวังหินก็คือใหญ่แห้งแดงมันและคอเล็กที่สำคัญเก็บไว้เป็นเครื่องครัวได้นานเกือบปีเลยทีเดียว ทางด้านนายชัยวัฒน์สวัสดิภูมินายอำเภอวังหินกล่าวว่าการจัดการหอมแดงของอำเภอวังหินครั้งที่หนึ่งเป็นการสนองนโยบายของจังหวัดที่ต้องการให้ทุกอำเภอมีงานเทศกาลอย่างน้อยหนึ่งอำเภอหนึ่งเทศกาลเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดการกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนจากการจำหน่ายหอมแดงกระเทียมพริกสินค้าเกษตรแปรรูปตลอดจนสินค้าโอท็อปต่างๆซึ่งภายในงานมีการออกร้านนิทรรศการต่างๆตลอดจนการละเล่นการแสดงดนตรีพื้นถิ่นเพื่อความบันเทิงอีกด้วย ชัดชัยโพมาศถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน